ใช่พี่ไหม อ่ะดูพี่ พี่ไหม อ่ะดูพี่
อืม
ที่พี่ประกันตัวมาแล้วก็
แล้วศาลเขาสั่งไง
คือตอนนี้เขายังไม่พิพากษาพี่เขาห้ามพี่มาไป เข้ากระบวนการยุติธรรมก่อนให้มันจบสิ้นกระบวนความก่อนเขายังไม่ตัดสิน ยังไม่ตัดลงศาลประมาณนั้นซึ่งผมก็รู้ประมาณนี้เพราะว่ามันเขียนว่าหลบหนี
อืม
ซึ่ง คือตอนนี้ผมก็ต้องจับพี่แล้วเข้ากระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายประแจนี้พี่นะ
อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตสิทธิ์ก่อน
เข้าใจ
คือพี่มีอยู่สี่อย่างพี่สิทธิ์ที่คือพี่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ในการจับกุมครั้งนี้เพราะพี่สามารถให้การชั้นศาลได้สอง
อืม อืม
พี่สามารถมีทนายหรือบุคคลที่ไว้ใจเป็นทนาย
อืม
สามพี่สามารถติดต่อคนที่ไว้ใจหรือญาติพี่น้อง
อืม
สี่พี่มีสิทธิ์ที่จะรักษาเบื้องต้นไปก่อน ไม่นี้พี่นะแล้วผมจะพาพี่ไปลงประจำวันที่สภ.บางซ้ายเพื่อผมมาตามหมายจับ
อืม
ไม่ได้มาอย่างอื่น